อนุอยู่นู้นจะได้งานเป็นระบบมากว่า เนี่ยมั่งแรงให้เขา พุทธดอนอะไรเนี่ยว่าน้ำไปใช้ในข้องอาทิตย์ คือก็พอน้ำไหลมาจนสุดถึงที่นครนะ นี่ถ้าเราลงไปเยี่ยมมันจะเลยว่าเนี่ยนครก่อนบรรยากาศของเดิมมันเองมันเรือนทำอะไรบ้างเราคนเนี่ยมันได้งานเยอะเขาทำปากเขาด้วยนะ วันไหนวันนั้นเต็มเราไปเยี่ยมว่างกันยุ่งคนทำงาน เวลามันจะรับผู้ไหวอยู่นะ แรงฟังหานู้น แรง มาลองอย่างดีวะ แรง ตอนเดือนมีนาผมขึ้นห่อไปตรวจพื้นที่กับ ที่ดีผมก็ล่วงก่อนเอาเครื่องบินก็ล่วงวันนั้นวันอย่างบินก็ล่วงมาวันที่9หรือ10 มีนา น้ำมีแม้แต่ฟังกัน
อย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่จัดกิจกรรมถอดบทเรียนการเรียนขับเคลื่อน ธนาคารขยะ Recycle Waste Bank ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กองทุนธนาคารขยะตำบลนาหมอศรีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาในโอกาสนี้ คณะกรรมการกองทุนธนาคารขยะตำบลนาหมอศรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาหมอศรีและประชาชนตำบลนาหมอศรีขอเรียนยืนยันว่ามีความพร้อมและตระหนักในเรื่องการบริหารจัดการขยะให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และถูกต้องตามหลักวิชาการ และมุ่งมั่นขับเคลื่อนธนาคารขยะรีไซเคิล กองทุนธนาคารขยะตำบลนาหมอศรีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาให้มีความยั่งยืนต่อไปขอบคุณมากครับ
หน้าบ้านใครหน้าบ้านคนนั้นจัดการเรียบร้อยหมด ผมว่าที่นี่ท่านน่าจะทำได้ นะครับในเมื่อเราจัดการอย่างอื่นได้แต่แค่ สร้างการมีส่วนร่วม ของพี่น้องชาวบ้านเนี่ย ให้มีกิจกรรมการมีส่วนร่วมเพิ่มขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง นะครับที่ลงมาจากน่านมาที่สมุทรสงคราม นะครับผมอยู่สองรอบเป็นปลัดจังหวัดรอบหนึ่งเป็นผู้ว่าจังหวัดรอบหนึ่งนะครับ เขามีจุดแข็ง นะครับที่บ้านเราเคยมีแต่บ้านเราหายไปหมดแล้ว คือเรื่องของการกิจกรรมลงแข่งกัน นะครับ ที่โน่นมันเป็นเมืองสายน้ำ นะครับ มีแม่น้ำลำคลองเยอะนะครับ อบต.นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ ร่วมกันทำกิจกรรมลงแขกลงคลองแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะลงคลองทุกเดือน บางเดือนก็ถนนอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ว่าเขาใช้ชื่อว่า กิจกรรมลงแขกลงคลองคือการพัฒนาแหล่งน้ำร่วมกันอะไรต่างๆนะครับจัดเก็บขยะจัดเก็บวัชพืชอะไรต่างๆเป็นประจำ36 ตำบลเนี่ย มีทุกตำบล นะครับอย่างน้อยตำบลละ1ชมรม แล้วก็มีกิจกรรมทุกเดือน นะครับในเรื่องของการรณรงค์เนี่ยถึงทุกอย่างที่ทำเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความสะอาด ผมอยู่ปัตตานีย่องเลย หมู่หนึ่งหมู่สอง อะไรนาหมอ ที่เก็บ ที่หมู่บ้าน ซึ่ง เขาภาคราชการในการนำใจการสร้างของหมอ ที่ในอำเภอเมืองปัตตานี เป็นพันคนนะ รวมแต่ว่าเรียกผู้ใหญ่บ้านมาเพราะว่า ชาวบ้านไม่ได้รู้นะเรื่องอยู่ที่หมู่สองเนี่ย
พลาสติกรวม14 จะเริ่มจากตรงนี้ครับท่านจะเริ่มจากชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ครับ แล้วไม่ ชั่งน้ำหนัก นะครับชั่งน้ำหนักเสร็จแล้ว คิดเงิน ครับ ชั่งน้ำหนักแล้วก็ บันทึกก่อนบันทึกข้อมูลก่อนนะครับ บัตรนำแบบ นี่ก็อ่าน ให้กับท่านผู้จัดการนะครับที่เขียนบันทึกราคาผู้จัดการ นะครับ นี่รองประธานครับท่าน นี่รองไอ้ประธานสภา เอาเรียบร้อยโอเค ครับตอนนี้อาจารย์เกษียณอายุมานะครับท่าน ก็มาร่วมงานกับเรา นี่เลขาครับเลขา เข้า เสร็จแล้วพอคิดเงินเสร็จนะครับแล้วก็มาแยกรายการ ว่าที่เราจะส่งไปให้กับพ่อค้าว่า เหล็กกี่โล ขวดกี่โลทุกคนเราก็บันทึกหมดนะครับ
จบในกระบวนการตรงนี้แล้วก็มาค้นรถ
ครับ ครับ
เบียร์
ผมพ่อค้าจะเชื่อเราจะไม่ชั่งเราไม่ชั่งนะครับที่จะขึ้นเลย ครับพ่อค้าคอยอยู่แล้ว นะครับบันทึกรายการนี่เป็นในสมุด ผู้สั่งอ้ายสมุด รายวัน แล้วก็ไปบันทึกในคอมพิวเตอร์ แต่ยังไม่จบกระบวนการเพราะผมก็ไปคิดแยกรายการตรงนี้ก่อน
เสร็จแล้วส่งต่อไปบันทึกรายการ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ 80 กิโล
ครับต้องบันทึกแยกว่า ครับ เขามาขาย 20 ถุง
เอาไปรายการนี้มันลงในนี้แต่อันนี้คือรายการร่วมดิ
ครับ
คนมาที่ อันนี้จะ คน ได้
คุณนายประธาน
นี่แหละครับนี่แหละ
แต่อายุการก็ได้หมด
บังเราคนจ่ายคนเดียวได้ไหม จ่ายคนเดียวแต่คนเนี้ยเรียกคนเดียวได้ไหม
ไม่เกิน
ต่อไปเราไปทำเพื่อน
ตามไปกินน้ำข้าวเนี่ยตามไปกินน้ำข้าววันนี้นายกพี่ว่าไปเก็บ ตั้ง ประธานขายมาว่าขยะมันมากเลย ฝากคนไปเก็บ
เดี๋ยวเนี่ยข้าวอะไร
ผมว่าเราได้เรื่อง
ไม่ใช่ดีแต่เล็กนะ
นายต้องใส่ถุงมือไหม มีถุงมือไหมพวกเรามีถุงมือไหมถุงมือ
ถุงมือให้ทำ
ถุงมือ ระยะสั่ง อันนี้ผมมีทั้งนะครับ
ยกสอบนี่นาย
เรียนในห้องประชุมนี้ก็มาพอดีเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้อง ก็ พ่อค้าคนกลางที่มาทำงานร่วมกับเรานะครับ ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้หนึ่งที่ รักโลกนะครับสิ่งแวดล้อม <laughs> เรา พูดเรื่องทั่วๆไปก่อนนะครับ
ครับ เดือนหนึ่งวันหนึ่ง ต้องเก็บเพื่อได้ ชอบตั้งมา ดี ดีอัมพวาบางที่แล้วไม่วันนั้น ไม่ตั้งยาเบียร์กันเรียบร้อยนะเปิดแหล่มาให้เกลี้ยงไม่มีได้เลย ได้แล้วก็เราเอาไปพี่ไอ้คนด้วย บางบ้านนะ ว่ามัน ตั้งยาเบียร์ ก็8 บาท
ได้ประมาณ8 บาทแต่ถ้าเอามาทำไม้กวาดได้กี่บาท
ได้120 เพราะด้ามหนึ่ง
แต่กี่ขวดนะ
ประมาณ 16 17 แล้วแต่ขนาดขวดเพราะขนาดขวดมันเป็นตั้งแต่1 ลิตรจนถึง2 ลิตร ถ้าขวด2 ลิตรได้เยอะหน่อย แล้วก็ เสียบ แล้วก็ต่อ อันนี้ไว้ขายอีก เป็นขวดเพชรหมดครับไว้ขายแล้วก็ต่อ มันจะได้ประมาณ 16-17 ขวดได้หนึ่ง
ไหนเลย
ลองอะไรไม่ได้
มาถึงอันนี้มัน
มี
กี่กันอยู่เลยมั้ย
ไว้มี นั่น
อ๋อ
เครื่องสั่งครับมีทีมงานอยู่ที่
นี่ก็จะได้ดีว่า
เหยียบไป
เยี่ยมกันละ
เหยียบจริง
ครับ ไม่ไปอ่ะ
ดึงเลยดึง ถึงต่อเนี่ย ต่อถึงต่อต่อตอนจะบัดมือนะบัดมือ
มาจากกันนะ
บัดมือจะบัดมือ คนไม่ฉันบัดมือ
นี่เราทำมันเหล็กว่านี่ไม่ได้
ได้ครับนี่เป็นลักษณะ หลายขนาด เราลองหมุนแล้วที่ ซื้อไปข้างหาแล้ว เพื่อว่า
น่าสนใจ มันยัง
เรียบร้อยหมด มันจะ
ไม่ต้องให้ซี่เล็กกว่านี้ไหม
มีแต่ว่านี่ที่อย่างนี้มันจะ นั่นกว่าเพราะว่าเวิร์กเอาไปต้มมันจะเลอะ
อ๋อต้อง
อ๋อต้องเวลา
เอามันกระเด็นเลย
โอเค
โอเค
ไม่ได้ยัง
สุดท้ายก็ยกขึ้นรถจบกระบวน
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณท่าน
นะครับแล้วก็ที่เป็นแบบอย่างเลยก็คือของอบต.นาหมอศรีนะครับซึ่งเขาจริงๆแล้วดำเนินการมาเนี่ยเกือบ10 ปีนะครับล้มลุกคลุกคลานมาแล้วก็ลองผิดลองถูกในรูปแบบของการจัดการมาตลอดแต่สุดท้ายในรูปแบบของการจัดการธนาคารขยะตอนนี้นะครับก็คือลงตัวที่สุดนะครับก็คือการใช้ นัด1วันแล้วก็นัด ร้านเนี่ยมารับขยะไปเลยเนี่ย1วันแล้วก็เงินเนี่ยเข้าบัญชีแล้วยังไม่จ่ายก่อนเก็บเป็น1ปีแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเอาเงินมาจัดสรรเป็นส่วนต่างๆเนี่ยซึ่งกลายเป็นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเห็นด้วย พอพี่น้องประชาชนเห็นด้วยเนี่ยเกิดความตื่นตัวนะครับจาก13เป็น50ตอนนี้เป็น200กว่าคนนะครับซึ่ง ในการบริหารจัดการขยะทั้งหมดเลยเนี่ยของนาหมอศรีเนี่ยตั้งแต่เริ่มจากที่บ้าน ระหว่างทางชุมชนจนมาถึงระดับที่เอามาขายได้นี่คือสิ่งที่มีความร่วมมือนะครับจากผู้นำจากคณะทำงานจากสมาชิกจากหน่วยงานองค์กรเช่นอบต.นาหมอศรีอำเภอสาธารณสุขอำเภอเหล่านี้นะครับนี่คือที่เรามาร่วมมือเป็นภาคีนะครับส่วนความสำเร็จเนี่ย เรื่องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ อบต.นาหมอศรีไม่มีการบริการเก็บขยะที่บ้านเพราะพี่น้องประชาชนขยะเปียกลงดินขยะรีไซเคิลเอามาขายฉะนั้นอบต.ก็จะไม่ต้องไปเก็บขยะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายที่เก็บจากพี่น้องประชาชนส่วนเพิ่มรายได้เนี่ยแน่นอนครับขยะรีไซเคิลเนี่ยเอามาขายแล้วเพิ่มรายได้ต่อปีเนี่ยบางคนนะครับได้เกือบหมื่น บางคนหลัก 2,000 3,000 4,000 5,000 เนี่ยอันนี้คือเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาวะต่างๆในหมู่บ้านตำบลก็ดีขึ้นนะครับเรื่องของโรคไข้เลือดออก ในนาหมอศรี ไม่มีเลยทั้งที่ตำบลข้างเคียงเนี่ยมี ไข้เลือดออกนะครับ5ราย10รายแต่ตำบลนาหมอศรีไม่มีสักรายโรคฉี่หนูไม่มีฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับสุขภาวะ ของเชื้อโรคที่เกิดจากสัตว์พาหนะเนี่ยที่เกิดจากขยะหรือความหมักหมมเนี่ยนาหมอศรีไม่มีนะครับเรื่องของกลิ่นเรื่องของความสะอาดดีมากนะครับแล้วก็เรื่องของ ทีนี้พอมันเกิดหนึ่งอย่างก็คือเรื่องธนาคารขยะที่มีรายได้สร้างสุขภาวะที่ดีเนี่ยทำให้การทำกิจกรรมของพี่น้องประชาชนในเรื่องอื่นๆเนี่ย ตื่นตัวว่าถ้าเรารวมกลุ่มดี ถ้ามีผู้สนับสนุนดี ถ้ามีความโปร่งใส ไม่ว่าทำกิจกรรมอะไรก็สำเร็จทั้งหมด ฉะนั้นนาหมอศรีก็เลยเกิด การขับเคลื่อนงานในหลายๆเรื่องครับ